โอ้มันเป็นการ พักจริงๆพักจริงๆ
โหทุกคน
โอ้ระหว่างวันเนี่ยเราเจอสถานการณ์เจอเรื่องราวเนี่ยมัน ไม่รู้จะตัดยังไง
ค่ะ
มันก็ซึมเข้าไปพอพอหลับแล้วมันก็ฝัน บันทึกลงจิตเราอีกทีนึง
ค่ะ
บันทึกแล้วบันทึกอีกอันนี้พอเราเคลียร์ เสร็จปุ๊บเนี่ยตอน healing ใช่ไหม
ค่ะ
พออาบพลังงานเนี่ยมันได้ผ่อนพักตระหนักรู้มันได้พักขั้นลึกก็คือจิตได้พักอ่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มันเหนื่อยมันรู้สึกอ่อนล้ามีพลังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตอนที่มันได้พักจริงๆเนี่ยมัน มันตื่นมามัน พลังเข้าไปในเซลล์มันเยียวยา
มันรู้สึก fresh ขึ้น
มันรู้สึกสดขึ้นมันรู้สึกมีพลังมีกำลังขึ้น ต้อง ผ่าน healing มาแล้วอาบพลังงานบอกเลยว่าเป็นการนอนที่มีคุณภาพมากแต่จิตไม่ได้หลับลึกแบบ
ค่ะ
ไม่รู้รู้รู้ตัวนะแต่คงได้ยินเสียงเบาๆแต่เหมือนกับว่าเขามีสมาธิ
ค่ะ
concentrate กับตรงนั้นแล้วก็เยียวยาเข้าพลังไปตื่นขึ้นมาก็โอ้โหสดสดชื่น ไม่ได้นอนแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว
โอ้
สุดยอดมากได้พักจริงๆ
ดีมากเลยค่ะ ช่วงแรกคอแห้งลุกขึ้นมากินน้ำคือช่วงแรกเนี่ยยังไม่ยังไม่นอนไงโค้ชโจ้นอนก่อน
อ่า
ก็เป็นคนถ่ายจะถ่ายคลิปอะค่ะ
ค่ะ
แต่ระหว่างถ่ายอะมันคอมันแห้งแห้งปักเลยค่ะก็เลยแบบก็เลยดื่มน้ำหลังจากนั้นพอเวลาที่นอนเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยก็ รู้สึกถึง คลื่นพลังงานรอบตัว
อืม
คลื่นสั่นปุ๊บปุ๊บเหมือนน้ำน้ำที่มันกระเพื่อมอะ
ค่ะ
ใจบุ๊บบุ๊บบุ๊บเงี้ยนะคะแล้วก็ ในบางจุดอะเรารู้สึกถึงเซลล์ ก็เลยก็เลยแบบอยู่โฟกัสไปที่ ตาที่สาม
ค่ะ
นอนอยู่นะคะก็เลยรู้สึกแบบให้เข้าสู่ความว่างก็เข้าไปสู่ความว่างวุบพอเข้าสู่ความว่างมันก็จะไร้ร่างกาย
อืม
ก็เลยไป self talk กับตัวเองบอกสิ่งที่เราปรารถนา
ค่ะ
บอก self talk ให้กับตัวเอง
ค่ะ
รักตัวเองนู่นนี่นั่นก็พูดไปสุขภาพแข็งแรงความบริบูรณ์ความสมบูรณ์โปรแกรมจิตให้กับตัวเองเบาๆนะคะแล้วก็
โปรแกรมจีบ
มันรู้สึกถึง มันความสบายข้างใน
อ่า
มันเป็นสบายจากข้างใน
ค่ะ
ใช่แล้วมันก็รับรู้ถึงพลังงานตลอดนะถึงแม้เราจะไม่ได้เอาแบบเอาจิตไปไปติดที่พลังงานนะ
อืม
มันมันก็รับรู้
รู้สึกได้
มันรู้สึกได้มันรู้สึกได้มือเป็นแบบวนๆเนี่ยก็รู้สึกได้ก็เลยเอามือมาวางจักระให้ตัวเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแล้วเราต้องเอาให้ครบ
คุ้มค่า
ใช่แล้วเราให้คุ้มค่ะใช่ไหมแล้วก็แบบเออวางให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวางสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าพลังงานมันเยอะ
อ่า ค่ะ
แบบเริ่มนอนไม่ได้แล้วก็เลยลุกขึ้นมานั่งสมาธิ
อ่า
ก็เลยเคลียร์เบาเบาเบา อืมดีมากเลยเมื่อเช้ามีอาการหนักๆมาเพราะเมื่อคืนมีมีความท้าทายทางร่างกายเล็กน้อย
อ่า
อ่าพอมาก็เบาขึ้นไม่ใช่เบาขึ้นเบาโล่งเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นในส่วนของวันนี้เป็นในส่วนของโคโจ้ไงในการฮิวและจูน
อ่าวันนี้พามา
เนาะ พามาคราวที่แล้วนุชชี่พามา
ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นคนพาโคโจ้มาสลับกันค่ะระหว่างที่โค้ชพาวฮิวกับจูนให้โคโจ้อะ
โคโจมา ในห้อง
ก็คลื่นก็มาพลังก็มา
อืมรับรู้ได้ถึงข้างนอกห้อง
รับรู้ได้ ใช่รับรู้ได้
ว้าว
วันนั้นนุชชี่ก็บอกที่โคใช่ที่
อ่าใช่ใช่ใช่นุชชี่บอกเหมือนกันว่ารู้สึก
ใช่รู้สึกเออวันนี้ก็รู้สึก
อื
รู้สึกแฮะอะไรอย่างเงี้ย
มโอ้โห Amazing มาก
มันเป็นคลื่นออกมาเลยเป็นคลื่นแบบ ออกมาเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมออกมาเลย
รับรู้ได้
ดีมากเลยค่ะฮิวนอนสบายคือมันถึงระดับเซลล์
แปลว่า
เรา ร่างกายเราธรรมชาติไง
ค่ะ
มันก็จะเข้าไปคือเสียงนี่มันก็เสาะ นั่นเข้าไป
ใครแบกอะไรไว้นะคะแบกหินแบกขวด
เอาไม่ออกคืออยากทุ่มมาทุ่มไม่ออกต้องมาค่ะแล้วคุณจะได้รับรู้ว่าความเบาเป็นยังไงเออ
อ่า อ่า อันนี้แค่
อ่า
อ่า
G in one ใช่ไหมคะเป็น
Healing Tuning three in one ในตัว
T in one ก็คือได้ฮิลและจูน
ใช่
ทำเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ต้อง ใช่
มานอนอาบคลื่นเสียง ฟัง
ก็กลิ่นหอม
กลิ่นหอมๆอโรมาธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด
ๆถูกต้อง
แล้วก็ขึ้นอ่าคลื่นเสียง
ค่ะ
คริสตัลโบ
ค่ะ
ก็จะเป็นคลื่นเสียงจักรวาลคลื่นเสียงธรรมชาติก็จะเข้าไปสามารถที่จะเขาทำงานเขาเองอย่าไปอย่าไปรู้เขาว่าเขาต้องทำงานยังไงเอาเป็น
ถ้าอยากหลับก็หลับได้
อยากหลับก็หลับไปเลยแต่ไม่เคยหลับเลยสักครั้งหนึ่งทุกครั้งเลยต้องลุกขึ้นมานั่งสมาธิมันเป็นความรู้สึกจากข้างในว่าลุกเถอะลุกเถอะแล้วอยากนอนอยากนอนลุกเถอะ
จิตตื่น
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากันนะคะ T in one